หนูจะแต่งงานแล้วนะแม่นะ มางานแต่งหนูกันเยอะๆนะแม่นะที่สำคัญ 17 มีนาปีหน้า60วัดช้างก็5แล้วนะแม่ปรบมือดังๆหน่อยเร็วงานประจำปีจ้า
งานแต่งครับ
ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยนะจ๊ะพระอาจารย์เดชนะจ๊ะเอามาอีกรอบหนึ่งจ้า
ลูกกบจะมีเมียแล้วแม่
ขบวนขันหมาก พอประมาณว่าเด็กแก่ รวมกัน ได้เก้า อีกยังมี มาขาว มาให้เจ้าสาว เขาขี่ มาให้เจ้าสาว เขาขี่ มาจัดแถว ว่าเดินเท้า เลิก9:09 น.
โอ้ย โอ้
เยี่ยม
ยโอ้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 ย
ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วแล้วมาแล้วแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยละใส่ชุดอะไร อ่ะเฮ้ ปรบมือหน่อยแล้วอ่ะเฮ้ ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วแล้วมาแล้วแล้วน้องแก้วรับด้วยอ่ะวันนี้คนสวยละใส่ชุดอะไร อ่ะเฮ้ เสื้อ ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วแล้วมาแล้วแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยและใส่ชุดกับอะไร อ้าว ขันหมากมาแล้ว
โอ้โหได้ท่อนเดียวหรือไงเนี่ย
อะไร แล้วทำไมเราจะร้องไม่ได้หรอ
โอ้โหเสร็จแล้วร้องท่อนอื่นบ้างสิ
อ๋อให้ร้องคนอื่นนะงั้นไปงั้นไปอ่ะ
จะได้ไปสักที แม่เขาให้เล่นเร็วๆ
สายบัวสายบัววันนี้เต็มตัวละขันหมากจะมาสายบัว
สายบัว สายบัวเดี๋ยวนี้เตรียมตัวกันมาจะมาให้น้องเตรียมตัว
สายบัววันนี้เต็มตัวละขันหมาก
ดีใจจังเลย
โอ้
จะได้
ย
แล้ว ตายแล้วตื่นเต้นจังเลย อุตส่าห์แต่งตัวสวยๆไว้รอพี่มาด ป้านี้ทำไมยังไม่มาอีก
โอ้โห หมอน
อ้าวพี่เมือง เป็นไรหรือเปล่า
พี่ดีใจด้วยนะ ที่ในวันนี้ วันที่น้องของพี่มาถึง หมอนจำได้ไหม นับตั้งแต่ที่พ่อแม่ได้ตายจาก ก็เหลือเราเพียงแค่สองคน อกของผู้เป็นพี่ ไม่มีอะไรที่ต้องการอีกแล้วนอกจากน้องของตัวเองมีความสุข พี่ดีใจกับเองด้วยนะ
ถ้าวันนี้ฉันมีความสุข แกจะมีน้ำตาทำไมอะ
พี่มาลาเอง
แกจะไปไหน
หมอน เองฟังพี่ให้ดีนะ พี่ได้รับคำสั่งจากองค์กษัตริย์ ให้พี่ตัดหัวของลำพึง ในฐานะที่ลำพึงเขาได้เสียกับราชบุตรนรังสรรค์ แต่เองรู้หรือเปล่าว่าพี่ทำไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ลำพึงมันกำลังตั้งท้องอ่อนๆ แต่พี่ฆ่าลำพึง ในสายเลือดของลำพึงสายเลือดของราชบุตร พี่ทำไม่ได้จริงๆถ้าพี่ไม่ตัดหัวลำพึงมัน
พอแล้ว
พี่ก็ต้องตัดหัวพี่ไปเอง ขึ้นเฝ้าให้กับองค์กษัตริย์
พี่มะเฟือง
หมอน
แกอย่าทิ้งฉันไปไหนนะ
พี่ไม่เคยทิ้งเอง แค่นี้พี่ก็ส่งเองถึงฝั่งแล้ว หมอนฟังพี่นะ วันนี้เองอย่ามีน้ำตาเลย มันเป็นวันที่เองมีความสุขที่สุดพี่รู้ เอง อย่าร้องไห้ให้พี่เอง ไม่เอาไม่เอา เห็นไหม พี่ยังไม่ร้องไห้เลย พี่ยังยิ้มแย้มอยู่ได้เลย ถึงแม้ว่าพี่จะตาย พี่ก็ตายตาหัก พี่ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ พี่จะแต่งตัวให้เหมาะสมกับงานของเอง จะมารดน้ำสั่งเองอีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่พี่จะตาย พี่ขอฝากพระแสงเอาไว้ด้วย พระแสงของรัฐ องค์กษัตริย์ หมอนฟังพี่ให้ดีนะ เองอย่าเล่นมันเด็ดขาดมันคมมาก ฟันคอทีเดียวขาด เอ๊ะ ดูไปดูมา เองก็หน้าเหมือนลำพึงยังกับฝาแฝดเลยนะเนี่ย พี่ไปอาบน้ำก่อนนะพี่จะออกมารดน้ำสังเอง